ข้ามเส้น180เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้น ตอบทีนี้ เดี๋ยวส่งอารมณ์ให้ใหม่ ไประดับ
พี่หวานตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
อุ้ยบ่ายโมง 10แล้วอะ
เฮ้ยสายแล้วอะ
Run.
เฮ้ยพี่หวานกระเป๋าตังค์แกหายอ่ะ
อ่ะทำตกไว้ไหนเล่า
ไม่รู้ว่าตอนวิ่งมาตกหรือเปล่าว่ามันรีบแบบ
ไม่ใช่ของเธอปะ
ใช่ใช่อันนี้ของเรา ขอบคุณนะเพื่อน
สายแล้วเรียกเข้าห้องเลยนะ
ก็งานวิชาเชี่ยเนี่ยไม่เสร็จสักทีอ่ะ โคตรน่าเบื่อเลย
ให้เราช่วยไหมคะ
เอาดิ
เธอชื่ออะไรหรอคะ
เอนัท เรียกนั้นเฉยๆก็ได้
หนังสือมีตั้งเยอะตั้งแยะก็ไปหาอ่านเอาสิ
ก็เผอิญว่าฉันอ่านหนังสือในห้องเนี้ยจนเกือบจะหมดแล้วอะ เธอพอมีอะไรจะแนะนำฉันบ้างหรือเปล่า
แนะนำเหรอ
อืม
ได้สิ
อะไรอะขอบคุณนะ อืม
ฮัลโหลครับเฮีย
ฮัลโหล มึงไปเก็บเด็กที่มาเมื่อกี้ให้กูหน่อยดิ
โอเคครับ ได้ครับ
เฟเสื้อสีม่วงอ่ะ อย่าให้รอดไปได้นะ
โอเคครับเฮีย
ฟิล์มนี่คือต้อยของแม่นะลูก หากวันใดแม่ไม่อยู่ ฟิล์มจะได้เอาไว้ดูต่างหน้าแม่ และคิดถึงแม่นะลูกนะ
นักเรียนคะวันนี้มีเพื่อนใหม่มาย้ายมาเรียนกับเรานะคะวันนี้ครูจะให้เขาแนะนำตัวให้รู้จักนะคะลูก เพื่อนแนะนำตัวดีๆนะคะ
นักเรียน วันนี้มีเพื่อนเข้ามาใหม่หนึ่งคนนะครับเดี๋ยวครูจะเชิญเพื่อนออกมาแนะนำตัวหน้าห้องนะครับ
เมื่อคืนหนูเล่นเกมจนดึกค่ะหนูไม่ตื่นค่ะ
ถ้าเธอยังเป็นอย่างนี้อีก อาจารย์จะเรียกผู้ปกครองเธอแล้วนะ
หาว่าไงบอย หนูไม่มีกลุ่มอยู่อ่ะที่อาจารย์สั่งงาน
อ้าวทำไมอ่ะ
เพื่อนไม่อยากให้อยู่
เพราะอะไรทำไมเพื่อนถึงไม่อยากให้อยู่
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ดูที่คะแนนได้เท่าไหร่
ได้หก
ได้6แล้วเนี่ยต่างกับปาราดาวเท่าไหร่ ต่างเยอะไหม เยอะ แล้วทำอะไรอยู่ หนังสือไม่อ่านเล่นแต่เกม ไม่ได้ใส่ใจ